แบบนี้เขาเรียกว่าแอร์พังนะครับผม มันพังยังไงคือมันไม่เย็นนั่นเองนะครับ มันมีแต่ลมออกมานะ 24 องศา อันนี้คือแอร์ตัวใหญ่มากเลยนะครับ คือเปิดทุกโหมดแล้วก็ได้ประมาณนี้นะ ซึ่งอุณหภูมิปกติมันต้องอยู่ประมาณ 11 ถึง 15 องศาอะไรประมาณนี้นะครับ มันถึงจะปกตินะครับผม แต่ว่าอันนี้มีแต่ลมออกมา มันใช้แอร์จากข้างนอกอะมันมี ประตูแอร์เปิดจากข้างนอกอะเข้ามา แต่แอร์ตัวนี้ไม่ทำงาน ผมลองเปิดทุกโหมดดูแล้ว ก็ เท่าเดิมครับ ไม่มีความเย็น ซึ่งไม่เย็นแบบนี้ สันนิษฐานได้ว่า ไม่น้ำยาแอร์หมดก็น้ำยา ถ้าเกิดน้ำยาแอร์รั่วมันต้องมีตัวนี้ขึ้นเด็ก อะไรนะ น้ำแข็งขึ้น แต่เนี้ยมันมีแต่ลมออกมา เพราะว่ามาล้างแล้วช่างมาล้างแล้วก็ไม่เย็นเหมือนเดิมครับ น่าจะมีอะไรผิดพลาดตรงคอยเย็นนั่นแหละ คอยร้อนพูดผิด